อ๋อสุดท้ายอยู่นี่ละ ถึงพี่น้องมันได้เห็ดรวยเห็ดครับ อ๋อสุดท้ายอยู่นี่ละ ถึงพี่น้องมันได้เห็ดรวยเห็ดครับ เห็นบ่พุ่นนะ เต็มกระตานั่นแหละครับ เห็นว่าพุ่นนะ
ทายแม่ข่อยเพิ่นยังมาทายข่อยนี่
อืม เห็นว่า อืม โอ้
มดดำ
อันนี้ก็เห็ดด้วยกันเห็ดเห็ดนี่ยังเนี่ย
เห็ดค่ะ
เห็ดข่าตะไคร้นะครับพี่น้อง โอ้นะครับ อืม อืม อันนี้ออกมาแต่ ภูแต่ผา นะครับ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันครับ เห็ดหลายหลาย คือไงโอ้ผู้นั้น
บ้านเอื้อยอ่าวพันไปเที่ยว เขาเจ้าก็มาหลายอยู่ดีมาแต่อันอุดรก็มา กุดจับก็ยังมา
มาเก็บเห็ดน่ะ
อืม
มาไว้
เอ้ยมาไว้เราบ่เห็นเห็ดคือเขา
เก่าเขาพุ่นล่ะ
ฮะ
เอามองเก่าเข้าไปพุ่นล่ะ
เออ ไปพุ่นละไปก็อยู่อุ่นไว้นะคะไปแต่พุ่น
โอ้ ได้เยอะแยะกว่านี้กัน ส่วนกระตาปลูกลูก
อู้ได้ส่ำนี้ล่ะบ่ได้
เป็น
เดี๋ยว
หลายคืออัน
เป็นกระตา
นั่นไอ้โยง
อีน้อยไปเก็บมาให้เป็นตาสะออน
ผู้นั้นนะ
เที่ยว
โคกบ้านหนองแวงทางไปท่าอั่นแดงว่าซั้น
หือ เชื่อมึงนะว่าซั่น
ได้หลายบางต้น
บ่ซาบ่ลือตัวมัน
อีน้อยเอามาให้เป็นตาสะออน
เมื่อยก็ไปนั่งอยู่โขดหินพุ่นเนาะ
พวกน้องแว้ง
หัวข่อยไปนั่งอีหลีแล้วข่อยบ่เห็นเห็ดน่ะ
ทางไปท่าแดงอยู่ทางไหนบันท่าแดง
บ้าน โคกทางไปบ้านท่าแดงนายายโต
ก็จังหวะ
อือ